ครั้งแรกนะครับที่ผมได้รับรางวัลเกี่ยวกับการที่ผมเป็นนักลงเสียงครับ แต่จริงๆแล้วรางวัลนี้อาจจะไม่ได้มาจากสิ่งที่ผมทำครับ ไปดูกัน วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมได้ควงน้าสาวไปรับรางวัลกับผมนะครับที่โรงแรมอมารีดอนเมืองครับ มีน้องๆทีมงานของผมไปเป็นกองเชียร์ด้วยครับ ได้เจอพี่ๆดาราและอินฟลูเอนเซอร์มากมายเลยครับ ตื่นเต้นมากทำตัวไม่ถูก แต่ที่ตื่นเต้นสุดนะครับก็คือว่าผมเพิ่งทราบว่าผมต้องขึ้นไปพูดบนเวทีด้วยครับ ซึ่งต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่พูดเก่งนะครับ ธรรมดาแล้วผมจะมีสคริปต์ตอนทำงานครับ ขึ้นไปไม่รู้จะพูดว่าอะไรก็เลยไปดุดันไม่เกรงใจใครให้ทุกๆคนฟังเลยครับ Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ วันนี้นะครับผมได้มารับรางวัลนักลงเสียงโฆษณาที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในสื่อออนไลน์แห่งปีครับ ดังนั้นจริง ๆ แล้วผมไม่ได้รับรางวัลเพราะว่า skill การลงเสียงของผมนะครับ แต่ผมได้รับรางวัลนี้ เพราะว่าทุกๆคนได้ให้ความสนใจกับสิ่งที่ผมทำนะครับ แล้วก็ผลงานของผมครับ มาช่วยกันดุดันไม่เกรงใจใครทั้งประเทศเลยครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับรางวัลนี้ โอเคนะครับ This video was brought to you by Krittone Voiceovers.